สวัสดีครับ วันนี้มาทำปลาดุกฟูกันนะครับ นี่ซื้อปลาดุกฟูมาเป็นถุงทำชิ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ล้างให้สะอาดครับ ลงย่างเลยครับ ย่างลงไปในกระทะแบบนี้เลยให้สุก แล้วเดี๋ยวค่อยมาแกะเนื้อกันครับ ปลาดุกที่เราย่างเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวเรานำมาแกะเนื้อ แกะเนื้อเสร็จแล้วเอาแต่เนื้อ แล้วเดี๋ยวเรามาโขลกนะครับ โขลกครับ โขลก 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 โขลกให้ละเอียดเลยครับ เมื่อละเอียดดีแล้วครับ เราก็ตักเอาไปพักไว้นะครับ เมื่อได้ปลาดุกที่แกะเนื้อและก็ผ่านการตำแล้ว หลังจากนั้นครับ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันพืชลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่เกล็ดขนมปังลงไปด้วยครับ กันดีแล้วกับมันเกล็ดขนมปังเราก็เอาไปทอดเลย นี่น้ำมันร้อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราใส่นี่ลงไปเลย น้ำมันร้อนดีแล้วนะครับ ลงไปเลย นี่ครับ ใช้ไฟกลางๆครับ ทอดไปให้เหลือง มันจะฟูขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ยครับ เป็นแพสวยเลย นี่ครับปลาดุกฟูของเรา เดี๋ยวก็เอาไปรวมกับน้ำยำแล้วก็มะม่วงครับ เตรียมมะม่วงครับ มะม่วงเปรี้ยวๆ เอามาปอกเปลือกหน่อย แล้วก็ทำการขูดครับ หรือจะสับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย สำหรับน้ำยำครับ มีน้ำเชื่อม น้ำปลา น้ำมะนาว มีพริก แล้วก็มีหอมครับ ผสมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการได้เลย เมื่อส่วนผสมทั้งหมดพร้อมแล้วนะครับ น้ำปลาประมาณ 2 ช้อน ก็คนให้เข้ากันเลยครับ คนให้เข้ากันดีเลย แล้วหลังจากนั้นชิมก่อนนะครับ ชิมน้ำยำก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาผสมกันครับ หลังจากที่เราผสมแล้วก็มาผสมรวมกันก็จะเป็นยำปลาดุกฟู นี่ท่านผู้ชม ยำของเราครับ ยำปลาดุกฟูกับมะม่วงเนี่ยครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ อร่อย